สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะขนาด 7 ที่นั่งนะ สีเทาสวยๆ มาเอาไปเลยค่ะพี่แล้วคันนี้ราคาจับต้องได้อยู่แค่ 829,000 บาทเท่านั้นนะคะได้เป็นรถปี 20 ด้วยพี่จ๋าแล้วเลขไมล์อยู่แค่ 92,000 เท่านั้นเองถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเซลล์แอร์ได้เลย 064-662-2996 นะคะ วันนี้นะยังอยู่กันที่Thorauto สาขา 2 นะคะพี่ๆ เดี๋ยวพาชมคันนี้รอบๆคันเลยได้อะไรมาบ้างไปดูกันเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานสีเทาเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะ มีแบรนด์ Isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ถัดมานะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะ โคมใสๆสวยๆ แบบนี้เลยนะคะถัดมาค่ะที่ตัวล้อของคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อเดิมล้อแท้โรงงานนะคะ สีเทานะพี่นะ คันนี้ได้เป็นขอบ 17 พี่ดูสภาพซุ้มล้อ โป่งๆ โล่งๆ เดิมๆ แท้ๆ โรงงานแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะที่บันไดด้านข้างนะสภาพสวยๆนะพี่ไม่แตกไม่ร้าวพร้อมใช้งาน ไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะข้างตัวรถนะทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยพี่แต่คันนี้เป็นปรับไฟฟ้านะ แต่พับมือนะคะนี่ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะพี่เช่นรอยกระจกนะ เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้อีกทีนะคะ มาค่ะมาดูภายในคันนี้กันนะคะสำหรับภายในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเนี่ยพี่นะ สีจริงคือดำสนิทเนี่ยถ่ายออกมาจะมีเพี้ยนนิดหน่อยนะ คอนโซลด้านหน้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยกว้างๆนะคะ เสาบีเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะ หัวน็อตนะคะ เดิมแท้ไม่แกะไม่ไขไม่มีขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูโครงสร้างเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะสำหรับตัวโครงสร้างนะคะ ได้เป็นโครงสร้างเดิมแท้โรงงานแบบนี้เม็ดดอทเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพชัดๆ สวยๆ แบบนี้เลยพี่จ๋าไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเนี่ยพี่ปาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันต่อ นะสำหรับด้านหลัง โอ้โห พี่จ๋า ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ สภาพ legroom กว้างๆ สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะพี่นะ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจอย่าลืมเนี่ยคันนี้มาในราคา 829,000 บาทเท่านั้นเองนะ พี่ดูโคมเลย โคมด้านท้ายนะ MU-X นะ ใสๆ แบบนี้เลยนะ ได้เป็นไฟท้าย LED นะคะ มี MU-X รุ่นย่อยอยู่ด้านซ้ายมือนะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูดีกว่าสำหรับท้ายคันนี้นะ จุของได้เยอะแค่ไหนนะคะ เปิดเรียบร้อยแล้วนี่คะสำหรับด้านท้ายจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเบาะนะคะมี 3 ตอนนะพับเก็บลงไปตอนที่3นะคะก็จะเป็นที่เก็บของกว้างๆแบบนี้เลยจุของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะพี่จ๋า ดูตามหัวน็อตต่างๆเลยนะ น็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีไขนะพี่จะเสียเงินหลักแสนทั้งทีต้องได้รถเกรด A โครงสร้างดีซื้อรถกับร้านที่มั่นใจได้ไว้ใจได้นะคะเช่นบริษัทเราเป็นต้นนะพี่นะพี่จะได้รถเกรด A แน่นอนนะมาค่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ สำหรับฝั่งนี้นะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะได้เบาะผ้านะอย่างที่หนูแจ้งไปด้านเพดานค่ะ เนียนๆไม่มีริ้วรอยยันเจิมนี่คะมีแอร์ตอนหลังนะมีไฟด้วยนะคะ มากันต่อที่ฝั่งคนขับค่ะสำหรับฝั่งคนขับนะคะได้เป็นพวงมาลัยนะคะแบบนี้เลยนะสีดำนะ คันนี้ได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะฟัง AM FM ได้เนี่ยพี่ๆขา CD ได้นะแอร์อนาล็อกนะคะแล้วเป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่เบรกมือไฟฟ้าสำหรับคันนี้นะ ดูสภาพเลยสวยๆ ใหม่ๆจริงๆนะสำหรับฝาบีฝั่งคนขับนะคะน็อตเดิมน็อตแท้ ไม่แกะไม่ไขไม่มีขยับเลยเนี่ยพี่ๆคะแผ่นเติมลมยางอยู่ครบนะ สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ห้ามพลาดเลยนะ มากันต่อที่ตัวเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ชมสักครู่หนึ่งค่ะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะพี่ๆอยู่ในสภาพสวยๆแบบนี้เลยเครื่องยนต์นะจุด mark นะคะเดิมโรงงานพวกเม็ดสีพวกจุดแต้มสีต่างๆนะคะพวกนี้คือมาจากโรงงานนะพี่ยังอยู่สภาพสวยๆแบบนี้เลยคานด้านหน้านะคะเม็ด dot เม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสวยๆคานเดิมคานแท้โรงงานนะพี่ดูได้เลยนะไม่มีแกะไม่มีไข นะคะแผ่นเพจอยู่ครบนะหัวน็อตต่างๆนะคะตะเข็บตะเข็บนะพี่นะสภาพสวยนะคะซื้อรถกับหนูคุ้มแน่นอนแล้วผ่อนอยู่เพียงเดือนละประมาณ 14,000 บาทได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะฝากระโปรงค่ะได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้เลยนะเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิด ฝาเครื่องยนต์สักครู่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะหนูแจ้งราคาเพิ่มเติมอีกทีนะคะ 829,000 บาทได้สีเทาเลขไมล์ 90,000 ได้รถปี 20 นะคะพี่ที่มองหานะรถราคาประหยัด 7 ที่นั่งนะห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเซลแอร์ได้เลย 064-662-2996 ที่เบอร์ด้านล่างนะคะหรือ add เข้าไลน์ก็ได้นะคะแอร์ใช้เบอร์นี้ add ได้เลยนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ